ต่อให้จมูกสวยแต่ตัวสั้นคอสั้น แล้วเขาต้องทำยังไง ชีวิตคนเราเกิดมามันเลือกไม่ได้ เธอก็จะเอานู่นเอานี่เธอ แล้วคนเม้นต์น่ะ เจนนี่บอกเลยนะ เจนนี่อาจจะใช้คำแรงนะทุกคน แต่มันคือความจริงทุกคนรับให้ได้ หน้าตาไม่ดี หุ่นไม่ดี รูปร่างไม่ดีอ่ะ ยังพอแก้ได้นะ แต่สันดานไม่ดีไม่มีทางแก้ได้ หนูอาจจะพูดแรงทุกคน แต่มันคือเรื่องจริง หยุดบูลลี่คนอื่นเพียงเพราะเขาไม่สวยในความคิดของคุณได้แล้ว ทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทางด้านของเจนนี่รัชนกอะโอ้โหเรียกได้ว่าซัดเดือดเลยคุณผู้ชมคะฟาดกลับคนที่บูลลี่บูลลี่ใครบูลลี่น้องสาวของเธอก็คือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยแหละค่ะคือเธอก็ฟาดกลับแรงแต่ว่าก็ตรงดีคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะคือคนคนนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องยอมรับนะคะว่าโอ้โห ยิ่งโตก็ยิ่งสวยค่ะสำหรับน้องสาวก็คือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะหรือว่าลิลลี่นารีนาที่พัฒนาการของเธอความสวยของเธอเนี่ยโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆแถมเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเจ้าตัวเนี่ยถ้าใครได้มีการติดตามข่าวหรือเห็นโลกโซเชียลก็จะเห็นว่าเธอตัดสินใจพึ่งมีดหมอด้วยการไปศัลยกรรมทำจมูกใหม่ที่แม้ว่าแผลเนี่ยจะยังไม่เข้าที่แต่ก็ฉายแววความสวยความปังมากๆผู้ชมค่ะทีนี้ค่ะแต่สวยยังไงก็ตามก็ยังไม่วายเจอชาวเน็ตบางรายเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซะบ่อยๆอยู่ดีบางรายก็ว่าทำแล้วไม่สวยดูแปลกไปบ้างอะไรไปบ้างผู้ชมค่ะจนเจ้าตัวถึงขนาดที่ออกมาอัดคลิปสวนกลับชาวเน็ตเหมือนกันโอ้ยทำดีเท่าไหร่ก็แบบสวยเท่าไหร่ก็ไม่พอสักทีจนงานนี้ค่ะทางด้านของเจนนี่รัชนกพี่สาวนะคะก็ออกมาปกป้องน้องสาวเลยค่ะมีการเหมือนเธอก็พูดในช่วงจังหวะที่ไลฟ์ขายของรวมถึงได้พูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะที่หลายคนเข้ามาบูลลี่แบบลิลลี่นะคะซึ่งเมื่อมีคนเข้ามาสอบถามถึงเรื่องของการทำจมูกของลิลลี่เนี่ยทั้งในเรื่องของราคาแล้วก็ดราม่าที่มันเกิดขึ้นคือเจนนี่เองเนี่ยก็บอกว่าลิลลี่เนี่ยไปทำจมูกมาในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแต่ทำมาเนี่ยแสนแปดก็ยังโดนบูลลี่อยู่เลยนี่ทำแล้วหรออย่างนั้นอย่างนี้ทำแล้วเหมือนแม่จะบูลลี่กันไปถึงไหนต่อให้จมูกสวยแต่ตัวสั้นคอสั้นแล้วเขาต้องทำยังไงอะชีวิตคนเราเกิดมามันเลือกไม่ได้เธอก็จะเอาแบบนั้นเอานี่แล้วคอมเมนต์น่ะเจนนี่บอกเลยนะเจนนี่อาจจะใช้คำแรงทุกคนอาจจะรับไม่ได้หน้าตาไม่ดี หุ่นไม่ดี รูปร่างไม่ดี ยังพอแก้ได้ แต่สันดานไม่ดีเนี่ยไม่มีทางแก้ได้ หนูอาจจะเป็นคนที่พูดแรง แต่มันคือเรื่องจริง หยุดบูลลี่คนอื่นเพียงเพราะเขาไม่สวยในความคิดของคุณได้แล้ว ทุกคนเนี่ยมีความสวยในแบบของตัวเอง หนูไปอ่านคอมเมนต์ก็สงสารลี่ หนูอยากด่ามากๆเลยนะ แต่ไม่อยากเป็นข่าวเยอะ พอเป็นข่าวเนี่ยเดี๋ยวเธอก็บอกว่า เออเนี่ยเจนนี่ชอบทำตัวเองให้เป็นข่าว แต่ฉันไม่ชอบเลย บางคนเนี่ยก็พูดว่าทำไมมีตังค์แล้วไม่เห็นไปศัลยกรรมเลย พี่ไม่ให้ทำหรอ อย่างนั้นอย่างนี้พี่อิจฉาหรอ พอไปทำเสร็จทำจมูกแล้วทำไมไม่ทำคอล่ะ ทำไมไม่ทำไหล่ ทำไมไม่ทำนั่นไม่ทำนี่ล่ะ ทำไมไม่ทำอันนั้นอันนี้ เธอบอกว่าคนคนหนึ่งเนี่ยต้องทำเพื่อคนอื่นเนาะ แน่นอนว่าหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ก็มีคนที่เห็นใจ แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ทางด้านของลิลลี่เป็นจำนวนมากนะคะ บางคนเนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะกับสิ่งที่เจนนี่พูด แล้วก็ลิลลี่เนี่ยเป็นคนที่ทำจมูกแล้วสวยเลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย บางคนก็บอกว่าก็ลูกแม่จะไม่ให้เหมือนแม่เหมือนพ่อได้ยังไงวะ ให้คนที่บอกว่าลิลลี่ไม่สวยเนี่ยออกมาจากปากคนที่มันสวยหน่อยค่ะเอ่อบางคนก็บอกว่าน้อยคนนะที่ทำจมูกครั้งเดียวแล้วสวยเลย แต่ลิลลี่คือใช่คือสวย บางก็บอกว่าไอการที่ยังไงอะบูลลี่คนอื่นน่ะนิสัยลึกๆคือคนที่ขี้อิจฉา ไม่ชอบเห็นคนอื่นเด่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าดีกว่าตัวเอง แค่นั้นแหละไม่ต้องสงสัยเลยลิลลี่เนี่ยสวยขึ้นไม่แปลกที่พวกนั้นมันจะบูลลี่ บางคนก็บอกว่าเอาจริงนะใครบอกว่าไม่สวย อันเนี้ยขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่อยากจะบอกว่าน้องลิลลี่เนี่ยสวยขึ้นมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่ที่เจนนี่เนี่ยพูดไม่ได้แรงเลยสำหรับพวกที่ชอบบูลลี่คนอื่นอะเรียกได้ว่าโอ้โหงานนี้นะคะก็มีขนลุกมีจุกอกกันบ้างเลยค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยยังเห็นอยู่เลยมีการเข้ามาคอมเมนต์แซะอย่างต่อเนื่องทำอะไรคุณผู้ชมคะ คือจะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยพอใจมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยบางทีเราคิดอะไรที่รู้สึกว่าไม่เห็นจะดีต้องเก็บไว้ในใจไม่ต้องออกมาพูดให้เขาฟ้องเล่นๆก็ได้ค่ะ เพราะบางทีเนี่ยมันเป็นการบั่นทอนจิตใจ เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าดูดีขึ้น แล้วทำให้ตัวเองแบบรู้สึกแบบมั่นใจขึ้น แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ เรียกได้ว่างานนี้คนเข้ามาชื่นชมลิลลี่เพียบเลยล่ะค่ะ
ฉันไม่ชอบคนว่าเธอเลยฉันอยากจะกรีดไอ้ดังๆฉันอยากจะวีน ว่าเธอเป็นน้องฉันนั้นฉันไม่ชอบให้ใครมาว่าเธอ แล้วคนก็คือ ความสวย standard ของตัวเองคือแบบไหนอะเลยบางทีเปิดโปรไฟล์ไปอะถ้านับนามแล้วไม่ก็ไม่รู้จึงมา <laughs> บูลลี่อะ
อินพูนดิคอน
ไม่นี่ใจคำเร่งไม่จบคนเราถ้าบูลลี่คนอื่นได้ถ้าตกบูลลี่กลับอันอย่าโกรธกัน จริงถึงพอไปเอ็นถึงแบบเออเอาไม่ว่ากัน เพราะว่าเอ็นดู เอ็นดูคิวเจนนี่ก่อนตอนนี้ เอาเถอะอันข้างเอาฉันจะไปเถอะแหละส่งอะ โธ่ ก่อนหน้านี้มันได้ใจต่างผิวนั่งมานานแก่ไหน ทุกวันนี้มันมีมูกแล้วเตอแย่ต่ำบันพรื้ต่อพอใจมันนักนะ
นักว่า <laughs> ไปพูดที่ว่าเป็นน้อง
อ๋อก็ตัวก็ตัว ฉันด่าได้กว่าเนื้อน้ำด่า เธอเป็นน้องฉัน
จะเลี้ยงมา
ฉันเลี้ยงมากับฝ่าเตา ฉันจอบมาก ถึงบางคนว่าโอ้ยเดี๋ยวรอยุบก่อนถึงจะสวย ฮ่าไอ้มันช่วยเลยตี้ มันปรุงออกมาแล้วนั่น
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ